มาถึงแล้วต,ลลต,ล Greek, pie, ติดลมครับบิ๊กไบค์บิ๊กไบม้ติดลมครับสองตัวนะต้องใช้เ่อนไขต้องทำงานต้องทำงานอย่งนี้หรือเปล่าอะไรมาหรือเป่าเรื่อยการใช้เสียงได้ในความร่วมมือของชมรมบุษเสือจับวาทศรีสะเกท่านประธานในกิจกรรมการแข่งขันกีฬาไซเคิลนคอร์สนายพรชัยวงงานในอำเภอพุทธาในนามวุฒิคอร์ส และผู้ประสานงานจัดผลไม้และของดีสินฐานครั้งที่20ขึ้นในระหว่างวันที่30มิถุนายนขงประเทศนี้เมื่อเดือนที่แล้วทราบว่าผมเองก็ต้องไปที่บาตเพื่อที่จะไปดูสรอบสับปีที่แล้วก็มีการแข่งกันที่ดีและผมเองก็ได้มีโอกาสมาสมุดติดนะครับมาให้ เรามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยเราเปิดการแข่งขันไซเคิลคอร์และเอ็นดูโรคอร์ดของรอบคอณคนผู้นานนะครับท่านใหญ่นะครับในส่วนน้องทาง ชมรมนะครับโพคทัพอภุวัานนะครับทุกท่านเลยนะครับทางเจ้าหน้าที่เซอร์วิทเซียนุยแอร์ีแอถูกโพชอตคือเนินแรกนะครับนเนินตรงนี้ต่อนหน้าเราเนะี่เนินแรกใครขึ้นเนินก่อนรับไปเลยครับผมรุ่นนี้มีหนึ่งสางไก่ไพ่มองอ่ะอยู่ไหนบักวัดตินขาสะอาดครับผมจากสารกั Yeah. yeah. ท่านที่ 3, 28, ส28จีมาเสียโทษน,นายกมอบให้ด้วยมีตุเรียนขึ้นไปเลยครับเรียนหน่อยเจ้าของสวนตุเรียนเสียป,ปูน,นะครับผม <c oughs> เด็กเยาวชนนะฮะที่สนใจในเรื่องของการสับนีนี่ได้เข้ามาในสนามนะฮะดีกว่าที่จะปล่อยให้ไปแว้นกันบนทนสหลวงนะะมันก,ก็จะเป็นการอย่างน้อยก็เซฟชีวิตด้วยนะฮะดีกว่าเข้าไปในส่นใหญ่ไปอะไรกันก็ไม่รู้ลกควนชาวบ้านเขาหนาเป็นที่นะะเป็นการออกกำลังกายด้วยนะ อย่าฝากถึงไอ้พวกน้องๆเยาวชนในด้วยเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถจักรยานยัง์อะไรแบบนีครับครับเราจะลืมว่าปีหนึ่งการสูญเสียสิ่งที่แสนทรัพย์สินประชาชนของเราจะมากเพราะว่าอย่างนี้แหละโดยความคึกขนองกาต่อไป ขับแข่งกา,งางรทดลองเจอเอบุบัติเหตุมาเนก็เขาจะพิจาร่รอดแต่นนถ้ามาสนใจถ้าสนใจถ้าคือคนชอบนะชอบรถมันก็ยังไงมันก็ห้ามก็ไม่ได้นะก็มาใช้ด,ดึงจากจากข้างนอกเข้ามาข้างในสนามและยังมีทีมแพทย์ดูแลมีหลายๆคนช่วยกันดูแลถ้าอยากไท่นันมาสนใจเรื่องนี้ชอบ